คลิปนี้จะสอนวิธีเปลี่ยนรหัสตู้เซฟนะคะ ตอนนี้ก็คือตู้เซฟเราคือรหัสก็คือ 4488 ดอกจัน เอ้ย ชาร์ป จะเริ่มสอนเลยนะคะ ต้องกดสองรอบนะคะ แล้วก็หมุนกุญแจ แล้วก็บิดลูกบิดตาม แล้วเราจะรีเซ็ตรหัสนะคะ คือเราไม่เอารหัสนี้แล้ว ก็คือกดปุ่มสีเขียวข้างในตรงนี้ กดค้างไว้จนมีภาษาจีนขึ้นนะคะ ที่บอกว่ารีเซ็ตรหัสสำเร็จอะค่ะ แต่คือเขาจะพูดเป็นภาษาจีน กดค้างไว้สักระยะหนึ่งเลยนะคะ จะมีไฟเขียวขึ้นตรงหน้าจอตรงนี้ค่ะ ก็คือรีเซ็ตรหัสเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้เราจะเริ่มตั้งรหัสใหม่นะคะ ทีนี้จะตั้งเป็น 1234 ดอกจันนะคะ พูดไม่ใช่พูดผิด 1234 ชาร์ป กดปุ่มสีเขียวสองครั้งนะคะ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ามีไฟเขียวขึ้น ตอนที่ตั้งรหัสอะเราต้องกดเร็วๆหน่อยนะคะ เพราะว่าระยะเวลาค่อนข้างสั้น เดี๋ยวเราจะลองเปิดด้วยรหัสใหม่ของเรานะคะ
เนียนเลยว่ะ
กดอีกรอบนะคะ หมุนกุญแจแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว การรีเซ็ตรหัส